สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Far from Home นะคะ ของพี่น้ำหวานอีกแล้วพี่น้ำหวานก็อยู่ที่เดิมเลยค่ะ ที่บ้านที่ประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำอย่างไรนะคะ ทอดไข่2ใบในช่วงโควิด ให้ได้ทานถึง3คนด้วยกันนะคะ แล้วมันก็มีง่ายๆ ได้ทานจริงๆนะ3คนเดี๋ยวพี่น้ำหวานจะทำให้ดูเราเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ตอกไข่ก่อนค่ะ ตอกไข่ จะเห็นว่าพี่น้ำหวานใช้แค่2ใบจริงๆนะคะ นี่ในช่วงโควิดแบบนี้ ต้องประหยัดนะคะ อุ๊ย ต้องประหยัดนะคะ แล้วเราก็เจียวไข่เลยค่ะ เจียวไข่เลยนะคะ ไข่ใช้2ใบจริงๆนะ เจียวไข่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่ง
Charmander.
ใช้เป็นแม็กกี้นะคะ สีเหลือง ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ น้ำมันก็ปกติน้ำมันที่มีน้ำมันพืชน้ำมันหมูได้หมดนะคะ แต่การทอดไข่เจียวรู้ใช่ไหมว่าต้องน้ำมันร้อน น้ำมันต้องร้อนเร็ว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 หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว อ่ะแล้วเราก็ใส่แล้วค่ะ ใส่เลย ใครทำอะไร อู้กระทะยังไม่ร้อน รอแป๊บนึง ถ้ากระทะร้อนอ่ะ มันจะแบบฟิว ฟิวมาก เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม เอาไปโปะข้าว โอ้โห ข้าวตักไว้เรียบร้อย เลิศ จานที่2กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่ได้เลย กระทะร้อนอยู่แล้ว แล้วไม่ใช่ชิ้นบางจนน่าเกลียดอัปลักษณ์เลยนะคะ ชิ้นพอกินน่ะ อ่ะพี่หวานให้ดูก่อนละกัน อันนี้ที่เปาะข้าวแล้วนะคะ อันนี้ที่โปะข้าวแล้ว นี่ เป็นแบบนี้นะคะ พี่หวานตักข้าวเลี้ยงไว้แล้วสามจาน นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องจ่ายภาษี มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับ เราที่จะต้อง มาจ่ายรายได้ มีรายได้เข้าเลย ที่เมืองไทยเปิดแล้วใช่ไหมไม่ล็อกดาวน์แล้วใช่ไหม หรือยังล็อกอยู่ ใบที่3แล้วค่ะ งานสายอ่ะดู ไม่ yes ใบที่3มันจะหนาหน่อย <laughs> รอนานแต่เขาเคลื่อนแต่ได้หนาหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สด้วยแต่ นี่คือผลงาน จานแรกนะคะ จานที่2และจานที่3ชิ้นมันก็ไม่ใช่แบบว่า น่าเกลียดอะชิ้นหนาอยู่นะ ข้าวนี่ก็คือ2 แพ็คพีเลยนะ นี่นะถ้าเกิดเราจะไปทำบุญไปทำได้เลยนะเนี่ย ลงทุนนะลงทุนไข่2 ฟองใช่ไหมมันได้3คนก็ลงทุนไข่20 ฟองกินได้ตั้งเท่าไหร่3 2 6 60 กล่องอะ ไปบริจาคได้เลยนะเว้ย ลงทุนไข่แค่20 ฟองอะ ค่ะคลิปของพี่ก็เสร็จแล้วหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์